จากคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าจะลบ ซึ่งผมก็จะลบอยู่ดีๆเว้ย คือก่อนที่ผมจะลบเว้ย เกิดเหตุบางอย่างโดนแฮ็กนั่นเอง เพื่อนบอกว่าอุ้ยนึกว่าโดนแฮ็ก ตอนนี้โดนแฮ็กจริงแล้ว โคตรโดนแฮ็กเลย ไม่ใช่แฮ็กแบบของอย่างเดียวเว้ย เนื่องจากผมมี Robux คือมันขโมยของในเกมผมไป แล้วมันเอาของผมไปอยู่ในเครื่องของมัน ผมไม่รู้ว่ามันน่าจะทำอย่างนั้นหรือเปล่า ที่แน่คือผมเปิดมาเว้ย Stand ผมหายของผมหายทุก map หายไปหมดเลย คือมันไม่เหลืออะไรเลย ยกเว้นบาง map ที่ไม่สามารถให้กันได้เว้ย คือมันแฮ็กไปเลยอะ คือมันแฮ็ก คือไม่ใช่น้องผมมันเล่นเว้ย เพราะว่ารอบนี้ผมเนี่ยเริ่มเปลี่ยนรหัสเว้ย เปลี่ยนรหัสน้องผมไม่รู้ คือพอกดไปเว้ย ใช่ คือของหายหมดเลย ผมจึงต้องทำการลบอย่างจริงจังแล้ว เพราะเนื่องจากโดนแฮ็กไป คือของไม่มีละ คือมันจะทำให้แบบเกมมันไม่สมประกอบ เวลมันอะจะทำให้ผมเหมือนเวล1เจอกับเวลนู่นนี่นั่นอะผมต้องลบแล้ว ก็ขออภัยสำหรับเพื่อนผมด้วย อันนี้ลาก่อนแล้ว คือยังไม่ทันถึง 2-3 อาทิตย์เลย ต้องลบก่อนเวลาอีกแล้ว ขออภัย